ค้นดูอีกทีไอ้แสบ ผู้กองอังคารและล่ำลักออกไปแทบจะจำเสียงของตัวเองไม่ได้ ไอ้แสบตบเปรี้ยงลงไปบนแก้มของชาติเกรียงไกลสุดแรงเกิด จนกระทั่งร่างของชาติผงะล้มตะแคงลงไปติดกับต้นไม้ ไอ้แสบคำรามออกมาด้วยท่าทางโกรธจัด และขยุ้มศีรษะของเพื่อนร่วมทีมขึ้นมา พลางตะคอกถามดังๆมึงเอาวิทยุไปซ่อนไว้ที่ไหนไอ้ชาติ ในขณะที่ถามไอ้แสบก็ขนกระเป๋าของชาติอยู่ไปมา ชั่วอึดใจใหญ่ๆมันก็หลวงหยิบวิทยุเดงเกิลสเปเชียลออกมาจากกระเป๋าหลังของเพื่อนร่วมทีมด้วยท่าทางดีใจ เจอแล้วครับผู้กอง ไอ้แสบพูดพลางส่งเครื่องวิทยุขนาดจิ๋วให้กับลูกพี่ของมันด้วยท่าทางรีบร้อน ผู้กองอังคารเอื้อมมือวิทยุมาวางบนฝ่ามือด้วยความเคลือบแคลงใจเมื่อมองเห็นตัวแบตเตอรี่แห้งถูกสวมติดกับตัวเครื่อง อันแสดงให้เห็นว่าเครื่องวิทยุดังกล่าวเพิ่งจะผ่านการใช้งานมาอย่างสดๆร้อนๆและยิ่งไปกว่านั้น สวิตช์เปิดปิดของเครื่องวิทยุถูกผลักไปอยู่ที่ตำแหน่ง on ประกายสีเขียวสุกใสพลั่งพลายอยู่บนแผงหน้าปัดอันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ทันทีว่า ขณะนี้เครื่องส่งวิทยุดังกล่าวกำลังถูกเปิดเครื่อง standby เอาไว้อย่างจงใจ ผู้กองอังคารใจหายวาบเหตุการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า ขณะนี้ฐานปฏิบัติการชั่วคราวของพวกเขาไม่ปลอดภัยเสียแล้ว คำพูดทุกคำที่ซักถามชาติจะต้องถูกออกอากาศไปยังบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะมีวิทยุความถี่เดียวกันกับเครื่องวิทยุเครื่องนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แวบหนึ่งของความคิดผู้กองอังคารออกคำสั่งลวงขึ้นมาในฉับพลัน ถอยกลับไปที่ลำธาร อั๊วลืมวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด เอาไว้ที่โน่น ไอ้หลนขยับปากทำท่าจะพูดพร้อมกระบุยใบชี้ไปที่เครื่องวิทยุที่ยึดเอามาจากฐานของผู้ก่อการร้ายแต่ผู้กองอังคารถลึงตาห้ามเอาไว้เสียก่อน ผู้กองอังคารเอื้อมมือไปผลักสวิตช์กลับมาที่ตำแหน่งออฟ แผงหน้าปัดของเครื่องวิทยุที่เรืองแสงอยู่มืดสนิทในบัดดล ชาติเกรียงไกลเงยหน้าขึ้นมองดูวิทยุในมือของผู้กองอังคารแวบหนึ่งแล้วก้มลงมองผืนนิ่งเฉยอยู่เหมือนกับจำนนต่อหลักฐานนั้น หรือส่งวิทยุไปให้ใครชาติ ผู้กองอังคารถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆผมเปล่าผู้กอง มันหลุดจากสกอตเทปในขณะที่ผมนั่งถ่ายอุจจาระ ผมรีบร้อนกลับที่พักก็เลยหยิบวิทยุขึ้นใส่กระเป๋าหลัง ผมไม่ได้สังเกตสวิตช์เปิดปิดมันอาจจะโดนกิ่งไม้ในขณะเคลื่อนที่ก็ได้ ชาติแก้ตัวขึ้นมาอย่างน้ำคุณๆ ผู้กองอังคารยิ้มออกมาเล็กน้อย ทำไมหรือถึงรู้ว่าสวิตช์ของวิทยุเคลื่อนที่เปิดปิดอยู่ มีอะไรหรือน่าจะบอกกับอั๊วตรงๆมิสเตอร์โคมินอฟคือใคร ประโยคสุดท้ายผู้กองอังคารยิงคำถามออกไปโดยไม่ยอมให้ชาติเกรียงไกลตั้งตัวติด ผมไม่เข้าใจผู้กองเอาอะไรมาถามผม ผมไม่รู้จัก ผมไม่รู้เรื่องจริงๆชาติตีหน้าตายปฏิเสธออกมา ไอ้โหลนซึ่งยืนจังก้าค้ำกระบาลอยู่ โมโหขึ้นมายกเท้าเตะสีข้างของชาติเต็มแรง ร่างของชาติล้มกลิ้งลงไปนอนตะแคงอยู่ที่พื้นไอ้หลนขยับเท้าจะเตะซ้ำหมอดาลาปลาดเข้ามาขวางเอาไว้ด้วยท่าทางโกรธจัด ชาติอาจจะผิดดิฉันไม่เถียง แต่ขณะนี้ชาติกำลังเป็นไข้ การซ้อมคนไข้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนัก เราจะสอบถามกันตามธรรมดาไม่ได้หรือยังไง ก็มันตอแหลพวกเราอย่างหน้าด้านๆเมื่อคืนมันเผลอเจ้อออกมาหมอก็ทราบแล้วว่ามันพูดถึงใครพฤติการของมันก็แสดงให้เห็นว่ามันกำลังทรยศต่อพวกเราคุณหมอ ไอ้หลนคำรามออกมาด้วยความลืมตัว และมีท่าทีว่าจะไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของหมอดาหลาอยู่ในที บังหมุดกับไอ้โหลนออกไปบล็อกเส้นทางเดินเบื้องหน้า ใครเคลื่อนย้ายผ่านเส้นทางเดินเข้ามายิงทันที ผู้กองอังคารออกคำสั่งตัดบทขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด สมมติว่าเป็นตำรวจตระเวนชายแดนผ่านเข้ามา ผมกลัวจะเป็นพวกเดียวกันผู้กอง บังหมดเอ่ยขึ้นมาเบาๆพิกัดดังกล่าวนี้ไม่มีตชดจะมีกับไอ้พวกเหี้ยที่ปลอมเป็นตำรวจไม่ต้องถามรหัสยิงแม่งให้ลาบเป็นหน้ากลอง ผู้กองอังคารตอบออกไปด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวและหันไปตะคอกถามชาติเกรียงไกลต่อไปด้วยท่าทางโกรธจัด อัวให้โอกาสหรืออีกครั้งชาติ ไอ้โคมินอฟที่ออกเงินให้หรือกับวิชัยตั้งโต๊ะเถื่อนในสนามหมามีความสัมพันธ์กับหรือขนาดไหน มีเรื่องอะไรก็เล่าให้อัวฟังตามตรง บางทีพวกเราอาจจะแก้ไขเหตุการณ์ได้ทันท่วงที ชาติเงยหน้าขึ้นมองดูผู้กองอังคารและตัดสินใจสารภาพออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อยๆครับผู้กอง ผมกับเสี่ยวิชัยรู้จักโคมินอฟในสนามหมา ผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรของโคมินอฟมากนักเสี่ยวิชัยสนิทสนมกับโคมินอฟและมักจะรับเงินมาให้ผมเป็นประจำหรือรับเงินมาจากโคมินอฟโดยผ่านทางวิชัย ผู้กองอังคารสอดถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบ น้ำเสียงรู้สึกว่าจะมีอารมณ์ดีขึ้นกว่าเดิมจนสังเกตเห็นได้ชัด ครับ ผมไม่รู้เรื่องจริงๆเลย รู้แต่เพียงว่าโคมินอฟออกทุนให้วิชัยเป็นโต๊ะเถื่อนเท่านั้น โคมินอฟเป็นพนักงานสถานทูตรัสเซีย หรือน่าจะรู้ดีว่าพวกรัสเซียต้องการประกบตัวหรือกับวิชัยเพื่อประสงค์อะไร อัวอยากรู้ชาติหรือรับเงินจากโคมินอฟมากี่ครั้ง ห้าครั้งครั้งละพันดอลลาร์ ชาติตอบแบบไม่ต้องคิด แล้วหรือมีหน้าที่อะไร บอกกับอัวตามตรงโคมินอฟให้เงินหรือมากมายถึงขนาดนี้เขาจะต้องไหว้วานให้หรือกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอน ผู้กองอังคารคาดคั้นเอาข้อเท็จจริงจากชาติเกรียงไกลต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ผมมีหน้าที่ตระเวนไปตามคอกหมาต่างๆเพื่อหาข้อมูล บางทีก็ต้องลงทุนจ้างคนเลี้ยงหมาให้ทำหมาให้แพ้ในการแข่งขัน เรื่องอื่นๆผมไม่รู้จริงๆครับผู้กอง ชาติเกรียงไกลสารภาพออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อยๆ พร้อมสบตาผู้กองอังคารเหมือนกับจะสำนึกในความผิดที่ได้กระทำลงไปอยู่ในที เงินตั้งแสนบาทหรือเอาไปทำอะไรหมดอัวไม่เข้าใจหรือเลย เงินเบี้ยเลี้ยงจากหน่วยเหนือพวกหรือก็ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย อัวขอถามหรือเป็นครั้งสุดท้าย ชาติ หรือจงใจส่งวิทยุให้ใคร ประโยคสุดท้ายผู้กองอังคารย้อนถามชาติเกรียงไกรด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด หมาแดกหมดใช่ไหมล่ะไอ้ชาติกูสงสัยมึงมานานแล้ว ลูกพี่ไอ้หาจิกนี่ต้องทรยศพวกเราแน่ๆถามไปก็เปล่าประโยชน์ ผมเอง ไอ้แสบคำรามออกมาพร้อมกระตุกมีดดาบปลายปืนขึ้นมากระชับอยู่ในมือด้วยหน้าตาขมึงทึง ไอ้แสบกูช่วยมึงออกจากลหุโทษมึงควรจะคิดถึงความหลังบ้าง กูไม่ได้ทรยศกูออกไปขี้กูไม่มีอะไรจริงๆชาติเกรียงไกลย้ำความหลังที่ช่วยให้ไอ้แสบออกจากคุก พร้อมกับปฏิเสธในความผิดของตัวเองอยู่ไปมา ไอ้สัตว์ พฤติการของมึงมันฟ้องตัวเองอยู่แล้วว่าวิทยุมันไม่น่าหลุดจากข้อเท้าเลยนี่หว่า ไอ้แสบบ่นพึมพำ หมอดาลายืนนิ่งมันก็จะคิดอะไรอยู่ในใจ ชั่วครู่หนึ่งก็หันไปพูดกับผู้กองอังคารเบาๆจะเอายังไงกันดีคะผู้กอง เราไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องเคลื่อนที่ต่อไป ผู้กองอังคารตอบห้วนๆพร้อมกับจ้องมองดูชาติเขม็ง แล้วชาติ ผู้กองอังคารจะมีแผนอะไรต่อไป หมอดาลาย้อนถามออกมาอีกด้วยความเคลือบแคลงใจ ควบคุมตัว และให้บังหมุดประกบอย่างใกล้ชิด หมอต้องระวังด้วย ระวังไอ้แสบกับไอ้โหลนให้ดีไอ้สองคนนี่ใจร้อน ดีไม่ดีมันเชือดเอาดื้อๆผู้กองอังคารสั่งให้หมอดาลาระวังตัวชาติ พร้อมกับย้ำให้คอยกันไอ้หลนกับไอ้แสบมิให้ฆ่าชาติเกรียงไกลก่อนเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายกลางเขนเพลิง อัวยังไม่มีเวลาพิสูจน์หรือชาติ พวกเราไม่มีเวลามากนักหรือก็รู้แผนการของทีมงานเราดีอยู่แล้ว โอเค อัวเชื่อในความบริสุทธิ์ของหรือแต่อัวจำเป็นต้องควบคุมตัวหรือเอาไว้ก่อน ไอ้แสบเคลื่อนที่ออกไปสมทบกับบังหมุดให้ไอ้โหลนออกลาดตระเวนล่วงหน้า ปฏิบัติได้ ไอ้แสบเอื้อมมือขวาเป้สนามขึ้นสะพายไหลและถือปืนอินฟราเรดออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวด้วยท่าทางรีบร้อน ผู้กองอังคารพยักหน้าให้ชาติเกรียงไกรลุกขึ้นยืน ชาติลุกขึ้นด้วยความลำบากยากเย็นเนื่องจากข้อมือโดนมัดไพล่หลัง หมอดาหลาบุยใบให้ชาติเคลื่อนที่ออกไปจากที่พักค้างคืน พร้อมกับเดินประกบตามหลังไปติดๆผู้กองอังคารยกเป้สนามขึ้นสะพายหลังและเดินไปหิ้ววิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ที่ยึดมาได้จากผู้ก่อการร้ายขึ้นมาถือไหม ใจหายว่าเมื่อมองเห็นสวิตช์เปิดปิดวิทยุถูกผลักไปอยู่ในตำแหน่งออน อันแสดงให้เห็นว่า ในขณะที่พวกเรากำลังสอบชาติเกรียงไกลอยู่นั้นเครื่องวิทยุดังกล่าวได้ถูก standby เอาไว้ตลอดเวลา ผู้กองอังคารหยิบปากพูดหูฟังขึ้นมาดูด้วยท่าทางรีบร้อน จากแป้นกดระหว่างปากพูดกับหูฟังซึ่งเป็นสวิตช์ตัดให้วิทยุเป็นเครื่องส่ง ถูกเชือกมัดกดแบนติดกับตัวปากพูดหูฟังอย่างแนบเนียน จากสภาพดังกล่าว เครื่องรับส่งวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด จะกลายเป็นเครื่องส่งวิทยุรีเลย์คำพูดของพวกเขาไปยังเครื่องรับที่ตั้งอยู่ห่างออกไปได้ชัดเจนที่สุด ใครเป็นคนมัดให้แผ่นกดของปากพูดหูฟังตัดวงจรกลายเป็นเครื่องส่ง นี่คือปัญหาที่ผู้กองอังคารเคลือบแคลงใจอย่างใหญ่หลวงอยู่ในขณะนี้ เหตุการณ์และสิ่งแวดล้อมดูเหมือนจะยืนยันไปที่ชาติเกรียงไกลอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ผู้กองอังคารแก้เชือกที่มัดแผ่นกดออกอย่างรวดเร็วด้วยความรอบคอบ ทำให้ผู้กองหนุ่มมิได้กล่าวอะไรออกมา นอกจากเคลื่อนที่ติดตามหมอดาหลากับชาติเกรียงไกลต่อไปด้วยความระมัดระวัง รอยเท้าของเพื่อนร่วมทีมกระจ่างชัดอยู่บนเส้นทางเดินเบื้องหน้า ผู้กองอังคารพยายามสังเกตดูรอยเท้าบนผืนดินด้วยความพินิจพิจารณา และในช่วงหนึ่งของผืนดินชุ่มชื้นประสาทของผู้กองมือเพชฌฆาตก็แทบจะขาดผึงออกมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีดเมื่อมองเห็นรอยเท้าเปล่าซึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยเท้าของน้องคู่ใจที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างถนัดชัดเจน มันเป็นรอยเท้าเปล่าของบุคคลเพียงคนเดียวที่สะกดรอยเท้าของไอ้โล้นกับบังหมดและไอ้แสบไปอย่างกระชั้นชิดโดยที่ลูกน้องทั้งสามของเขาไม่มีโอกาสที่จะรู้สึกตัวแม้แต่นิดเดียว และปัญหาที่เขาต้องคิดอย่างเคลือบแคลงใจอย่างที่สุดก็คือ จะมีพวกของมันซุ่มอยู่ภายในป่าทึบข้างๆทางอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ผู้กองอังคารเร่งฝีเท้าขึ้นไปประกบชาติเกรียงไกร และยื่นวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ส่งให้กับหมอดาหลา พลางตัดสินใจกระชากแขนเสื้อชาติเซผงะเข้าไปในป่าข้างทางพร้อมกดศีรษะของลูกน้องจอมทรยศลงกับพื้นหมอดาหลากระโจนพรวดเข้ามาติดๆด้วยท่าทางตื่นตระหนกปากก็ละลำละลักถามออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน มีอะไรครับผู้กอง ผู้กองอังคารไม่ตอบแต่เอื้อมมือไปหยิบวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด จากมือของหมอดาหลามาวางข้างๆชาติ มือขวาจิ้มปากบอกปืนลงไปบนกะโหลกศีรษะมือซ้ายหยิบปากพูดหูฟังจี้เข้าไปที่ปากของชาติพลางคำรามออกมาด้วยน้ำเสียงกระหายเลือด ไอ้ชาติ พูดวิทยุไปบอกพวกมึงเดี๋ยวนี้ว่าให้เปลี่ยนแผนการทั้งหมด บอกพวกมึงว่าพวกกูเปลี่ยนเส้นทางเดินถ้าไม่พูดมึงตาย ผู้กองอังคารพูดพลางกดปากกระบอกลำกล้องปืนกระแทกศีรษะของชาติเหมือนกับจะย้ำคำพูดของเขาอยู่ในที ผม ผมไม่รู้เรื่องผู้กองพวกผมไม่มีใครที่ไหนนอกจากพวกเราเท่านั้น ชาติเกรียงไกร และลำละลักออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกผู้กองอังคารยังไม่ทันจะพูดอะไรออกมาก็ต้องกระเด็นไปนอนตะแคงอยู่ที่พื้นเนื่องจากโดนวัตถุสิ่งหนึ่งกระเด็นแวบลงมาจากคบไม้เหนือศีรษะเบื้องบน จบตอนที่หกสิบเอ็ดแล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ